Suzuki จัดหนักจัดเต็มส่งท้ายปีกับ Suzuki Triple Bonus Deal สุดพิเศษให้สูงสุดถึง 3 ต่อสำหรับข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน พนักงานเงินเดือน ข้าราชการ และพนักงานรัฐวิสาหกิจ จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมเท่านั้นครับ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศครับ เมดิมาสหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้ มาตรฐาน ASTM F2100 Level 1 จาก Nelson Lab ปกป้อง 3 ชั้น กันฝุ่น PM 2.5 และไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพ มีสีให้เลือกหลากหลาย ดำ ขาว เขียว เหลือง ฟ้าม่วง และส้มสำหรับถวายพระสงฆ์และลายการ์ตูนสำหรับเด็ก เปิดขายปลีกและส่งแล้ว สั่งซื้อคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ Active Duck Media House มีเราที่เดียวเหมือนได้ทั้งทีม ทั้งคุมงบประมาณ ประหยัดเวลา สบายใจ ทำคอนเทนต์ จัดโปรโมชั่นการตลาด วิเคราะห์ธุรกิจ ระบบบริการลูกค้า โดยทีมงานดูบอลกับแนท เริ่มต้นเพียง 7,000 บาทต่อเดือน และนาทีทอง ทำฟรี 2 ธุรกิจ 2 เดือน แอดไลน์เพื่อลุ้นรับสิทธิ์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างวันนี้ถึง 30 ธันวาคมนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ข่าวประจำวันศุกร์ที่ 29 ธันวาคมนะครับ หลายท่านก็อาจจะกำลังเดินทางกลับบ้านเนาะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดวันแรกนะครับสำหรับใครที่เดินทางไกลนะครับ ก็ขอให้ขับรถนะครับ แล้วก็เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ บางท่านก็อาจจะมีดูบอลกับแนทเป็นเพื่อนระหว่างการเดินทางเนาะ ก็เปิด YouTube ของดูบอลกับแนทนะครับ แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันไปยินดีที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางให้กับทุกท่านนะครับ อ่ะข่าวสารเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้นะครับ ไปเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของลิซันโดร มาร์ติเนสกับบทสัมภาษณ์ของเขานะครับ เบื้องต้นเนี่ยกำหนดการกลับมาของลิชา มาร์ติเนสก็คือเดือนหน้าละนะครับ มกราน่าจะกลับมาได้ น่าจะประมาณกลางเดือนครับ ก่อนเกมเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เราน่าจะได้เห็นลิซันโดร มาร์ติเนสกลับมาฟิตเต็มที่นะครับ ทีนี้เนี่ย ระหว่างการให้สัมภาษณ์นะครับกับสโมสรเนี่ย ทางพิธีกรก็ถามว่า อะไรที่ทำให้สภาพจิตใจของคุณเนี่ย ดีขึ้นอยู่ตลอดเวลา หรือว่าสภาพจิตใจของคุณเนี่ยมันยังแกร่งอยู่เพราะอะไรนะครับลิซันโดรก็บอกว่า แน่นอนครับมีสิ่งหนึ่งที่ผมทำอยู่ทุกวัน ไม่เกี่ยวกับว่าจะเป็นเวลาไหนนะครับมันสำคัญมากๆว่า คุณจะต้องสำนึกอยู่ตลอดครับว่าคุณเริ่มต้นจากจุดไหนโหถ้าพูดแบบนี้เนี่ย หลายๆครั้งนะครับ เขาก็จะรู้สึกตื้นตันขึ้นมา มันสำคัญสำหรับผมมากนะครับ จุดหลักๆเลยคือคุณต้องสำนึก ในที่ที่ให้โอกาสคุณ คุณต้องมีความกตัญญูกับที่ที่ให้โอกาสคุณ คุณลองมองไปที่สถานที่แห่งนี้ มองไปที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด มองไปที่แคริงตันนะครับ มองไปที่ตราสโมสร มองไปที่แฟนๆ มองไปที่ผู้คนของสโมสรแห่งนี้นะครับ คุณแค่ต้องสู้ เพื่อคนที่สนับสนุนคุณ คุณแค่ต้องสู้เพื่อทุกคน มันไม่ได้เกี่ยวแค่กับคุณนะ มันเกี่ยวกับแฟนบอล หลายล้านคน เราต้องมีความถ่อมตนอยู่เสมอ ติดดินอยู่เสมอ แล้วก็สู้ สู้ อย่าหยุดเด็ดขาด ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น แค่นั้นเองครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ ลิซันโดรก็บอกว่าผมเนี่ยนะ มาจากครอบครัวที่สวยงามนะครับ แล้วก็ มีคุณค่าในตัวเอง เราทั้งครอบครัวต่างก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน มีความถ่อมตนครับ สำนึกในบุญคุณ แล้วก็ สำนึกในทุกวินาทีที่ได้ใช้ชีวิต ซาบซึ้งไปกับมัน นะครับ ลิซันโดรบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นพ่อเขานะครับ คุณปู่เขา คุณตาเขา แม่ของเขา แล้วก็คนอีกหลายคน ทุกคนต่าง มองไปที่จุดเริ่มต้นของชีวิตครับ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันมีค่านะ พ่อของเขามักจะพูดเสมอครับว่า คุณเนี่ย จำเป็นจะต้องสู้ในทุกวันที่คุณมีชีวิตอยู่ นะครับ คุณสามารถแก้ไขวันนี้ให้มันดีขึ้นได้ และอย่างแรกที่สุดเนี่ยนะครับ สู้เพื่อ ให้ตัวเองมีกินฮะ fight for your food นะครับ ฉะนั้นชีวิตของลิซานโดร มาร์ติเนสในทุกวันเนี่ย เขาต้องต่อสู้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสู้ เพื่อให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นนะครับ แบ่งปันความรัก ที่ ตัวเองมีเนี่ยมอบให้กับทุกคน เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทุกคน พยายามที่จะเอาชนะให้ได้ นะครับ พยายามที่จะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่มี นะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมครอบครัวของตัวเองนะครับ อันนี้คือบทสัมภาษณ์ของลิซานโดร มาร์ติเนส มีบางท่านหลังไมค์นะครับ มาในเพจบอกว่าให้ผมแปลหน่อยนะครับ ใจความสำคัญก็ประมาณนี้นะฮะ ยังอยู่ที่ข่าวที่เว็บไซต์สโมสรอัปเดตนะครับ ก็คือสรุปแล้วเนี่ย อันเดรโอนาน่าแล้วก็โซเฟียนอัมราบัตนะครับ ก็มีชื่อติดไปรับใช้ทีมชาติแคเมรูนสำหรับโอนาน่า แล้วก็ อัมราบัตก็ไปติดโมร็อกโกนะครับ ในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์ซึ่งก็จะเริ่มในวันที่ 13 มกราคม นะครับ โปรแกรมมันก็จะไปเรื่อยๆแหละครับ จนกว่าจะถึงนัดชิงชนะเลิศวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ซึ่งก็หมายความว่า 2 ทีมอย่างแคเมรูนกับ โมร็อกโกก็เตะกันไปเรื่อยๆครับ คือถ้าตกรอบก็กลับมาก่อน แต่ถ้าเกิดว่าทั้งคู่ไปชิงกันเนี่ย สมมุตินะฮะ ทั้งคู่ก็จะกลับมายูไนเต็ดหลังจากวันที่ 11 กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลาที่โอนาน่าไปแอฟคอนนะครับยังไงแล้วใครที่อยากเห็นฟอร์มของอัลไทบายินดีได้เห็นแน่นอนนะครับโดยเฉพาะในเกมเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ที่โอลด์ทราฟอร์ดเนี่ยนะครับในช่วงกลางเดือนหน้ายังไงบายินดีก็เฝ้าเสาครับถ้าสมมติบายินดีไม่ซ้อมแล้วก็บาดเจ็บไปนะฮะทุกคนจะได้เห็นฟอร์มของบายินดีนะฮะส่วนการขาดหายไปของอัมราบัตนะครับมันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ คาซิเมโร่อาจจะกลับมาแล้วนะครับเอริกเซนก็ค่อยฟิตขึ้นเรื่อยๆเนาะไหนจะมีไมนูนะครับแล้วก็เมสันเมาส์อีกนะฮะก็เอาละอย่างน้อยมันก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวเจ็บกลับมาแทบจะครบแล้วนะครับในช่วงที่อัมราบัตกับโอนาน่าไปแอฟคอนนะครับ เรื่องราวของเซอร์จิมนะครับกับ ตระกูลเกลเซอร์จริงๆก็มีรายงานจากเจมส์ซักเกอร์ผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจากเทเลกราฟนะครับมาอย่างต่อเนื่องซึ่งจริงๆแล้วดูบอลกับแนทก็ นำเสนอเมื่อวานนี้ไปบางส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขในการขายหุ้นนะครับรวมถึงถ้าจะมีการหารือนะครับเรื่องการซื้อขายนะครับหรือว่าในเรื่องของเอริกเทนฮากเนี่ยมันจะต้อง ผ่านการตัดสินใจหลักๆของเซอร์จิมก่อนเพราะว่าเซอร์จิมเขาดูแลเรื่องฟุตบอลใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยมันมีอีกหนึ่งเงื่อนไขนะครับที่ทั้งเซอร์จิมแล้วก็เกลเซอร์เนี่ยเขาทำข้อตกลงกัน นะครับก็คือทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับห้ามวิจารณ์อีกฝั่งหนึ่งออกสื่อนะครับในขณะที่ทั้งคู่เนี่ยทำงานร่วมกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็เป็นข้อตกลงเลยแหละครับว่า เซอร์จิมเนี่ยตกลงนะครับว่าฟากของเขานะครับหรือว่าทีมงานของเขาเนี่ยนะครับ จะไม่สามารถที่จะไปวิจารณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือว่าทางอ้อม ไม่ว่าจะเป็นการให้สัมภาษณ์กับสื่อหรือว่าออกแถลงการใดๆที่เกี่ยวกับการไปโจมตีนะครับตระกูลเกลเซอร์นะครับ ซึ่งอันเนี้ย นะครับบางท่านก็อาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมจะไปโจมตีไม่ได้นะครับเพราะว่าเกลเซอร์มันไม่ดีเลยเรื่องต่างๆไม่หรอกจริงๆมันคือเงื่อนไขในการทำงานร่วมกันครับเพราะว่า แม้ว่านะครับ ตระกูลเกลเซอร์จะถอยกลับไปดูแลในภาคของสโมสรอย่างเดียวเซอร์จิมก็จะมาดูแลเรื่องฟุตบอลอย่างเดียว แต่ก็อย่าลืมว่าทั้งคู่เนี่ยนะครับจะต้องเข้าที่ประชุมร่วมกันนะครับแล้วก็จะต้องทำงานร่วมกันคนละฟาก นะครับเกลเซอร์ก็ยังดูแลในส่วนของ Finance ด้านการเงินของสโมสรอยู่นะครับส่วนเซอร์จิมก็มาดูแลด้านกีฬาฉะนั้นเนี่ย เพื่อให้ทุกอย่างมัน safe สำหรับทั้งคู่ ไม่ให้มีการเสียชื่อเสียงระหว่างกันนะครับก็จำเป็นจะต้องมีการลงข้อตกลงไว้ก่อนก็คือโอเคฉันกับเธอจะไม่ด่ากันไม่โจมตีกันออกสื่อนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงประเด็นของโซเฟียนอัมราบัตกับอันเดรโอนาน่าว่าจะไป press ไป AFCON ใช่ไหมฮะ press con นี่แถลงข่าวนะครับ AFCON คือ Africa Cup of Nations แหมทุกคลิปจะต้องมีอะไรแบบ <laughs> ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อแบบนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรเราเรียวๆนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ เรื่องราวของฮันนิบาลเมสรี ซึ่งมันต่างออกจาก ในเคสของอัมราบัตกับโอนาน่านะครับ คืออัมราบัตกับโอนาน่าเนี่ยไป Africa Cup of Nations หรือ AFCON ใช่ไหมครับ แต่ว่าฮันนิบาลเมสบรีเนี่ยนะครับไม่ได้ไป AFCON ครับ ซึ่งสถานการณ์เนี่ย มันก็มีต่อเนื่องก็คือว่า งั้นแบบนี้นะครับ หมายความว่าฮันนิบาลจะได้ลงเล่นให้กับยูไนเต็ดต่อไปใช่ไหม เบื้องต้นมันก็เป็นแบบนั้นนะครับ แต่ว่าฟาบริซิโอโรมาโนรายงานนะครับว่า ฮันนิบาลเนี่ย ยูไนเต็ด โอเคถ้าจะปล่อยยืมตัวในเดือนมกราคม ทีนี้โรมาโนก็รายงานว่ามี 3 สโมสรครับที่สนใจฮันนิบาลเมสบรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซบียาไม่ว่าจะเป็นโอลิมปิกลียง แล้วก็ฟรายบวก 3 สโมสรนี้ต้องการฮันนิบาลเมสบรีครับในช่วงเดือนมกราคม ในตลาดซื้อขายที่กำลังจะมาถึง สิ่งที่จะมาคุยกันต่อคือแบบนี้ครับ คือในช่วงเวลาที่คาเซมิโร่เจ็บไปนะครับ ในช่วงเวลาที่เอริกเซนเจ็บไป ในช่วงเวลาที่เมสันเมาท์เจ็บไปเนี่ย ฮันนิบาลเมสบรีดันขึ้นมานะครับ แล้วก็กลายเป็นมิดฟิลด์ตัวสำรองทีมหรือเป็นตัว rotation ลำดับแรก ๆ ด้วยซ้ำฉะนั้นสมมติว่าแมนยูไนเต็ดปล่อยฮันนิบาลเมสบรีไปด้วยรูปแบบของการยืมตัวเนี่ยนะครับ มันก็มีนักวิเคราะห์บางส่วน ก็ลองคาดการณ์กันดูเหมือนกันนะครับ ว่ายูไนเต็ดอาจจะมองหามิดฟิลด์ตัวใหม่ก็ได้ นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือโอเค เบื้องต้นเนี่ยได้คาเซได้เอริกเซนได้เมาส์กลับมาแล้ว แต่ใครจะรับประกันว่าทั้ง 3 คนเนี่ย จะฟิตตลอดทั้งซีซั่น ฉะนั้นการมี squad depth หรือมีขนาดทีมที่มัน แน่นไว้ก่อนนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่อุ่นใจกว่า นะครับ แต่ทีนี้ในกรณีที่ยูไนเต็ดอ่ะยืนยันว่าจะปล่อยฮันนิบาลยืมตัวไปนะ เพื่อประสบการณ์ของนักเตะเอง นะครับ อย่างน้อยยูไนเต็ดอาจจะต้องมองหามิดฟิลด์อีกคนหรือเปล่า เพื่อให้ squad depth หรือว่าขนาดทีมเนี่ยมันแน่นกว่านี้ จริงอยู่ครับว่ายูไนเต็ดไม่เหลือโปรแกรมฟุตบอลยุโรปแล้ว เหลือแค่ FA คัพกับพรีเมียร์ลีกนะครับ แต่ด้วยการที่ยูไนเต็ด ของเอริกเทนฮากนะครับ ก็เน้นการ pressing ในแดนบนซะส่วนมากก่อนหน้านี้ ใช้พลังงานค่อนข้างจะเยอะ ฉะนั้นเนี่ย การมีนักเตะที่ฟิตลงสนามเยอะๆ มากที่สุดเนี่ยผมว่ามันก็ safe กับตัวเทนฮากเอง นะครับหรือแม้แต่สมมุติว่า เทนฮาก อาจจะทำงานไปสักระยะหนึ่งเกิดสมมตินะครับสมมติมีการเปลี่ยนผู้จัดการทีมเนี่ย การมีทีมที่ใหญ่ไว้ก่อน นะครับมันก็ safe กว่าฉะนั้นเนี่ย นักวิเคราะห์บางส่วนก็บอกว่ามันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะที่ยูไนเต็ดจะลองมองหากองกลางตัวใหม่ในกรณีที่ ทีมปล่อยยืมตัวฮันนิบาลเมสบรีนะครับ ทิ้งท้ายที่เรื่องราวของเมสันกรีนวูดนะครับตอนนี้สถิติของเขา นะครับกับทางเกตาเฟ่นี่คือ15 เกม 5 ประตูแล้วก็4 แอสซิสต์ นะครับซึ่งทีมทอล์กนะครับซึ่งเป็น อีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับระดับไม่สูงมากนะแต่ก็ฟังหูไว้หูกันละกันนะครับ ผมพยายามจะเลี่ยงข่าวจากเดอะซันอันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง นะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยโอ้โหเดอะซันก็ตีว่าเกตาเฟ่ยื่นข้อเสนอไปที่กรีนวูดใช่ไหมฮะ แต่ทีนี้เนี่ยไปฟังทีมทอล์กกันหน่อยนะครับ tier ไม่สูงเลยนะครับแต่ว่าก็ฟังเพลินๆว่าสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยมันมีหลายทีมที่ให้ความสนใจนะครับในตัวของเมสันกรีนวูด ที่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าไปอยู่ในลาลิกาสเปน แล้วก็ฟอร์มเนี่ยมันดีกว่าที่หลายคนคิดไว้ครับ ยิงประตูสวยๆได้เยอะนะฮะเท้าซ้ายเท้าขวา นะครับลากบอลไปที่ริมเส้นฝั่งขวาดวลกับฟูลแบ็กนะครับกระชากผ่านเปิดเข้ามามีจังหวะล็อกตัดเข้าในยิงไกลนะครับซ้ายธรรมชาติขวาสิ่งแวดล้อมเครดิตพี่จะดำนะฮะ <laughs> นะครับโอ้คือยิงก็แรงเปิดก็คมนะครับเทคนิคดวล1ต่อ1กลับมาแล้วคือแบบโอ้โหแฟนยูไนเต็ดไปเห็นกรีนวูดเล่นให้กับเกตาเฟ่ก็โอ้กลับมาเถอะไม้เขียวนะครับกลับมาช่วยทีมเถอะกลับมาเล่นแทนแอนโทนีเถอะก็ว่าไปนะฮะ ทีนี้สถานการณ์ล่าสุดเนี่ยกลายเป็นว่าเรอัลมาดริดเป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจเมสันกรีนวูด เช่นเดียวกับบาเลนเซียแล้วก็บียาร์เรอัลนะครับขณะเดียวกันก็มีชื่อของแอตเลติโกมาดริด แล้วก็บาร์เซโลนาด้วย นะครับแต่ว่าทีมทอล์กเขาก็เน้นเป็นพิเศษนะครับว่าณตอนนี้เรอัลมาดริดเป็นอีกหนึ่งทีมที่แบบ มีโอกาสที่จะยื่นข้อเสนอไปที่ ยูไนเต็ดเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะ ขอดึงเมสันกรีนวูดไปร่วมทีมนะครับเพราะว่าสัญญาถาวรเนี่ยอยู่ที่ยูไนเต็ดใช่ไหมฮะ นั่นแหละครับแต่ว่าไอ้ส่วนของข้อเสนอตรงนี้นะครับมันอาจจะอยู่ในช่วงซัมเมอร์ก็คือ อย่างน้อยเนี่ยถ้าไม่มีการยกเลิกสัญญายืมตัวนะครับ เกตาเฟ่ก็จะใช้งานกรีนวูดไปจนกระทั่งจบฤดูกาลนะครับแล้วก็นั่นแหละสุดท้ายเนี่ยเกตาเฟ่อาจจะต้องตัดสินใจแหละว่าเฮ้ยจะซื้อขาดอะไรไหมแล้วก็ต้องมาเจรจากับยูไนเต็ดแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เกิดขึ้น มันก็จะเป็นโอกาสของทีมอื่นนะครับซึ่งในนั้นก็คือเรอัลมาดริดนะครับที่จะ ดึง เมสันกรีนวูดไปนะครับถ้าสมมติยูไนเต็ดยอมขายนะ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเซอร์จิมเรดคลิฟซึ่งดูแลด้านกีฬาหลักๆนะครับก็จะเป็นคนตัดสินใจนะครับในเคสของเมสันกรีนวูดด้วยว่าจะดึงกรีนวูดกลับไปอย่างถาวรหรือเปล่าเพราะก็อย่าลืมว่ากรีนวูดเนี่ยยังเหลือสัญญาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เอาล่ะต้องมารอดูว่าสถานการณ์ของไม้เขียวจะเป็นอย่างไร นะครับแน่นอนว่ามันก็มีเรื่องของ ปัจจัยนอกสนามอะไรเกิดขึ้นด้วยแหละ นะครับซึ่งผมว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทางเซอร์จิม แรตคลิฟจะต้อง พยายามชั่งน้ำหนักดูครับว่า อะไรที่มันสำคัญกว่ากันผมยังย้ำจุดเดิมนะ ว่าเราสมมติว่าเมสันกรีนวูดนะครับแล้วก็ แฟนสาวอย่างเฮเดอร์ ร็อบสันเนี่ยนะครับลองสื่อสารกับสื่อดูไหมเพื่อให้แฟนบอลนะครับ หรือว่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับการที่เขาจะกลับมาที่ยูไนเต็ดเนี่ยเข้าใจเขามากขึ้นไม่แน่ว่ากระแสที่มันเคยหนักๆก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมันอาจจะเบาบางลงก็ได้หรืออีกเคสหนึ่งสำหรับแฟนๆที่ต้องการกรีนวูดกลับมาเนี่ยมันก็จะมีอีกหนึ่งมุมที่ เราเห็นได้ว่าณตอนนี้เฮเดอร์ ร็อบสัน ก็สามารถใช้ชีวิตกับเมสันกรีนวูดได้ตามปกติแล้วฉะนั้นในมุมของดูบอลกับแนทนะครับคือเราก็มองว่า แค่คุณสื่อสารให้มันชัดเจนขึ้นหรือว่าลองมาพูดคุยกับแฟนบอล พูดคุยกับสื่อซะหน่อยนะครับอะไรต่างๆที่มันดูหนักๆที่มันดูเป็นกระแสต่อต้านที่ไม่เห็นด้วยกับแฟนบอลที่นั่นเนี่ยมันอาจจะดีขึ้นก็ได้ นะครับฉะนั้นก็รอติดตามเรื่องราวของเมสันกรีนวูดต่อไป นะครับแต่จากการที่เรอัลมาดริดให้ความสนใจเนี่ยและแมนยูไนเต็ดจะไม่คิดดึงกลับซะหน่อยเหรอ ผมเข้าใจบางท่านนะครับอาจจะเป็นส่วนน้อยในแฟนบอลเมืองไทย ที่ไม่เห็นด้วยกับการที่กรีนวูดกลับมา ส่วนมากนี่เห็นด้วยอยากให้กลับมาอยู่แล้ว นะครับก็นั่นแหละครับผมว่าปัจจัยนอกสนามในเรื่องของ การ ไม่โอเคในเรื่องของการที่เขาไปทำร้ายแฟนสาวต่างๆก่อนหน้านี้นะครับ การทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับสุภาพสตรีคือสิ่งเหล่านี้ผมรู้สึกว่า มันสามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้จากการสื่อสารของฟากกรีนวูดเองก็มารอดูนะครับว่าอนาคตจะเป็นยังไงแล้วก็ตอนนี้ขอให้เมสันเนี่ยโชคดีกับการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็ค้าแข้งให้เต็มที่เตะฟุตบอลให้เต็มที่ไปเลยกับทางเกตาเฟ่นะครับ ช่วงท้ายนะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็ตามนะครับ ถ้าง่วงนะครับก็จอดรถพักก่อนนะครับแต่ว่าท่านใดที่เดินทางไปไกลๆก็หวังว่าคลิปจากดูบอลกับแนทหรือว่าไลฟ์จากดูบอลกับแนทในหลายๆไลฟ์หลายๆคลิปเนี่ยจะเป็น เพื่อนร่วมทางให้กับทุกท่านนะครับแล้วก็ชาร์จแบตให้เต็มที่ครับใช้เวลากับครอบครัวนะครับใช้เวลาในการกลับบ้านตรงนี้เป็นการเริ่มต้นนะครับสิ่งใหม่ๆก่อนที่จะไปถึง ปี 2024 ด้วยกันอะไรที่มันแบบรู้สึกว่าไม่โอเคก็วางไว้ในปี 2023 นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าไงเป็นการชาร์จพลังแล้วกันปีใหม่มาเราจะได้ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับเริ่มต้นชีวิตอย่าง มี ความฟิตเต็มร้อยนะครับในปีที่กำลังจะมาถึงข้างหน้านี้นะครับแล้วก็ท่านใดก็ตามที่อยากจะสนับสนุนมองกับแนทนะครับ ฝากด้วยนะครับกับด้านล่างนี้นะครับสามารถแอดไลน์มาที่ @talktonat นะครับไม่ว่าจะเป็น โฆษณานะครับเพราะว่ามีรายการ5ทีปีศาจแดงเนาะมีไลฟ์ด้วยนะครับแล้วก็ในปีใหม่ที่จะถึงเนี่ยก็มีคอนเทนต์ต่างๆมากมายนะครับยังไงท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาได้ที่ @talktonat นะครับจะติดต่อดูกับแนท ในส่วนของงานใดๆก็ตามนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับ เราไม่ต้องการอะไรมากมายนอกจากว่าถ้าสนับสนุนกันก็กดไลค์คลิปนี้นะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงชมคลิปนี้จนจบนะครับรวมถึงกดกระดิ่งนะครับต่อไปถ้ามีคลิป ที่เราทำขึ้นมานะครับทุกท่านก็จะได้ทราบว่ามีอัปเดตแล้วนะครับมีคลิปใหม่แล้วนะก็จะได้มาติดตามกันนะครับ รวมถึงนะครับท่านใดก็ตามที่อยากจะสนับสนุนด้วยการ donate ก็มีฟีเจอร์ Super Thanks อยู่ยังไงก็สามารถ donate กันเข้ามาได้รวมถึงท่านใดที่อยากจะพูดคุยในประเด็นใดก็ตามฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่กับ5ทีปีศาจแดงวันต่อไปนะครับขอให้เป็นวันศุกร์ที่ดีครับสวัสดีครับ สามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสวัสดีครับ เกือบลืมอีกแล้วนะแต่ไม่ลืมนะฮะ